โอเคนะครับผมก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมา unbox กันนะครับผมนะของที่ พี่ลิง ส่งมาให้นะครับผมนะ สิ่งแรกที่ ทำให้ปวดใจเลยนะครับผมตั้งแต่ได้รับของนี้ มาเลยนะแค่รับปุ๊บกูก็ปวดใจแล้วนะครับผมนะ ก็คือ มาถึง เขียนมาเลย ลูกอ้ำมิกกี้กะซิกะซิคืออะไร ดูเลย อะไร what ทำไมพี่ลิงเกิดอะไรขึ้นฮะอันเนี้ย เอาเมื่อกี้ที่ปิดที่เอามือปิดไว้คือที่อยู่บ้านนะ แมงเอ่ยโอเคเรามาดูกันนะผมมา unbox กันว่า พี่ลิงเปิดให้คืออะไรเอ้ยพี่ลิงส่งมาให้คืออะไรนะครับ โอเค เราเปิดจากตูดกล่องนะ
2,000 years later.
โอเค โอ้ มีมา3ชิ้น เริ่มจากชิ้นแรกเลยกันเนาะ แรกที่พี่ลิงส่งมาให้นะครับผม ก็คือ พวงกุญแจ เทโนคอน2025นะครับ ก็ยังดีเป็นของที่เอาไว้ใช้จริงได้นะ เป็นของที่เอาไว้ใช้จริงได้หรือว่าจะเก็บสะสมไว้ก็ได้นะซึ่งผมก็น่าจะ เก็บแหละนะฮะคงไม่ได้ใช้นะผม ก็เป็นของจากดีโดยตรงนะที่เขาไปงานที่ ญี่ปุ่นกันมานะครับผมนะ น่ารักดีนะฮะเทโนคอน2025กุญแจนะครับผม แน่ นะ โอเค ไปแบบรีวิวไวๆเร็วๆสไตล์ MidNightAngel นะครับผมนะ และของชิ้นที่สองนะฮะอันนี้ผมว่า แม่ อาจจะต้องแกะออกมานะผมและของนั้นก็คือ พัดครับผม
3 days later.
ก็เป็นของที่พี่ลิงเขาอย่างที่บอกเขาไปงานที่เทโนคอนที่ญี่ปุ่นนะ Japan นะแล้ว เขาได้เอามาฝากนะผม ลายจะเป็นยังไง ลวดลาย ทำไมกู อ้าว
2 hours later.
แน่ TennoCon 2025 ครับผม เย้ ข้างหลังมีลายโลตัสด้วยนะฮะ สวยมากนะผมงานดีมากนะ ของดีเลยนะผมนะ ก็แน่นอนครับเป็นอีกหนึ่งชิ้นที่ผมจะเก็บเอาไว้เป็นอย่างดีนะที่เป็นของที่ระทึกที่พี่ลิงไปอุตส่าห์ ไปถึงญี่ปุ่นนะแล้วก็เอามาฝากกันนะ ชิบหายแล้วเดี๋ยวก่อนนะทำไมล่ะ
8 hours later.
กูกลัวลำหักมากเลยด้วยความที่ มือกูค่อนข้างแข็งนะครับ เดี๋ยวจะรอพัดเข้ามาโอเค เราเป็นคนมือหนักไงมากลัวทำของหัก ของสวยมากนะผม มี Dev Shot อ่ะเอ้ย Dev Shot เดี๋ยวค่อยว่ากัน Dev Shot เดี๋ยวดูคนอื่นสรุปก็ได้แล้วก็ ที่สำคัญพรุ่งนี้ patch น่าจะเข้าแล้วนะจากที่เหมือนลุงแมวพูดไว้นะผมนะ พรุ่งนี้หรือมะรืนวะ patch น่าจะเข้าละ โอเคเก็บไว้เป็นอย่างดีนะเป็นอีกหนึ่งชิ้นที่ผมจะเก็บไว้นะสวยมากนะครับ พัดนะฮะ กับพวงกุญแจนะ กุญแจลาย TennoCon นะครับผม ของดีนะฮะ และชิ้นสุดท้ายครับชิ้นสุดท้ายนี่คือ นี่ค่อนข้างใหญ่ ท้ายปะวะ สุดท้ายนะฮะ น่าจะเป็นโปสเตอร์แหละขอแอบชมก่อน นี่ครับ ก็คือลายของแพทโอพีท นะ Tenno VIP 2025 นะผมเกม Warframe เป็นลายของแพทโอพีสนะผมนะ ก็อันนี้ทุกคนน่าจะได้เห็นกันจากตามหน้าเว็บจากอะไรอยู่แล้วนะแต่ว่าผมได้ไปเป็นโปสเตอร์นะฮะก็ เป็นหนึ่งชิ้นที่นะฮะสวยงามนะผมนะ อาจจะ ไม่ได้เอาไปแปะนะอาจจะเก็บสะสมนะหรือว่า อาจจะหาแบบเดี๋ยวรอแบบดูก้งดูกรอบอะไรเอามาใส่นะ สวยดี ครับผมแต่อย่างแรกก็ต้องขอบคุณ พี่ลิงด้วยนะผมนะที่ ทั้งพี่ลิงทั้งสามเลยนะแล้วก็อ่ะแน่นอนครับมีหนึ่งคนที่ไปด้วยก็คือดาริกานะผมทั้งสามคนนะที่ ไปที่งานนะครับแล้วก็ มีของติดไม้ติดมือมาฝากนะบอกเลยว่า ดีนะถูกใจมากนะครับผมนะ โอ้ของดีนะคิดว่าครั้งแรกจะเป็นแบบ อะไรก็ไม่รู้อะนะฮะ นึกว่าจะเป็นแบบ ของปั่นปั่นปั่นประสาทนะฮะแต่นี่ของดีเลยนะผมขอบคุณมากนะทั้งพี่ลิงทั้งนกสามทั้งแม่ดาริกาเลยนะฮะที่ ไปแล้วก็มีของติดไม้ติดมือมาฝากกันนะผมนะแหมไอ้แรกตอนแรกเราคิดว่าจะเอากระป๋องมาเผื่อนะ <laughs> นะ โอเคนะก็ อันนี้มาผมตัดไปจากในไลฟ์นะผมแล้วเดี๋ยวเอาไปลงใน YouTube นะก็บอกสำหรับคนใน YouTube กันเลยแล้วกันนะก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยกด Subscribe กันใน YouTube นะก็ฝากกด Subscribe นะ แล้วก็ ใครไม่ follow ใน Twitch นะผมนะก็ฝาก follow ด้วยแล้วกันนะจ๊ะ อาจจะเห็นมองเห็นแบบ เลยกล้องอะไรแบบผมมองไปอีกจอหนึ่งนะมองไปที่จอที่แบบ ใน OBS นะ <laughs> นะแต่ที่กล้องอยู่นี่ นี่แต่ตากูมองไปที่มอนิเตอร์ ไอ้ไง โอเคนะก็ขอบคุณพี่ลิงขอบคุณทุกคนนะฮะที่เข้ามาดูกันด้วยนะจ๊ะเราไว้มาเจอกันใหม่ ไปแล้ว bye bye ขอบคุณนะ แวบ